การแสดงชุดนี้นะคะถือว่าเป็นการแสดงประลองพละกำลังนะคะ ระหว่างคนกับช้างค่ะ แนะนำพี่ช้างก่อนไหม เราจะขอแนะนำพี่ช้างก่อนนะคะ
เดี๋ยวให้พี่ช้างนะครับเดินเข้ามาในบริเวณกลางงานแสดงก่อนนะครับ เอาวันนี้จะมาประลองพละกำลังกับนักท่องเที่ยว นะครับ มาแล้วครับตอนนี้เดิน แบบสง่า เดินลงมาในลานแสดงนะครับ ถึงจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องทองเอกด้วยนะครับ ต้องเรียกว่าน้องนะเรียกว่าพี่ดีกว่าไหม
เรียกพี่ดีกว่าค่ะ
เออเรียกพี่
ปีนี้พี่ทองเอกอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้พี่ทองเอกนะครับอายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ
สี่สิบห้าปีแล้วนะคะ
เป็นช้างพลายนะครับ นะครับช้างพลายก็เป็นช้างของผู้ที่มีงานนะครับถึงจะเรียกว่าช้างพลายได้นะครับ อ่านะครับตอนนี้ช้างพร้อม ครับรับสมัครนักท่องเที่ยว ลงมาร่วม โชว์พละกำลังกับช้างนะครับขอเรียนเชิญดาราช่องเจ็ดดีกว่า
ใช่ค่ะ
ครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ
The to like to uh, the show off the King of War, and we will see Nong Thong Ek, forty-five years old elephant. I'd like to have the volunteer, please.
เรียนเชิญเลยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะพร้อมทั้งท่านสสปกรคะส่งดาราช่องเจ็ดนะคะหล่อๆมาโชว์ความสามารถนะคะประลองกำลังกับน้องช้างด้วยนะคะ
ลงเลยครับลงเลยครับ นักท่องเที่ยวครับ
ค่ะนักท่องเที่ยวนะคะเรียนเชิญเลยนะคะ ค่ะเชิญเลยนะคะ
การที่กำลังลงไปก็มีนะครับเดี๋ยวจัดนะครับ ชุดแรกกี่ท่านชุดที่สองกี่ท่านนะครับโอ้มากัน
ลงไปก่อนนะคะถ้าใครสนใจนะคะลงไปได้เลยนะคะเดี๋ยวให้กรรมการกลางสนามนะคะได้จัด
เริ่มเยอะ
คนเพื่อที่จะไปประลองกำลังกับช้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละค่ะถือว่าเป็นประสบการณ์พิเศษสุดนะคะที่ท่านจะได้ประลองพละกำลังกับช้างที่ทรงพลังมากๆถือว่าเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
โอเคครับ ถึงแม้ว่าเรา พอแล้วครับพอแล้วครับผมอ่าพอแล้วนะครับ ไม่ได้ ดึง แต่ได้ลงมาในลานแสดงก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับผมโอเคครับพอแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ทั้งหมดเลยเหรอ
เป็นให้กำลังใจก็ได้นะคะเดี๋ยว ลองนับดูนะคะประมาณหนึ่งค่ะค่ะเราอาจจะต้องแบ่งเป็นชุดไหมคะ
โอ้โหมากันเยอะอีกแล้วนะครับแบ่งเป็นชุดหรือเปล่า ของสิบแล้วนะครับตอนนี้ พอแล้วครับ อ่ะพอแล้วนะครับพอแล้วแหละ อะไรเนี่ย พร้อม หนึ่ง ยังครับเดี๋ยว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  พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว เอาละครับเอาละครับเอาระวังเชือกขาดระวังเชือกขาดได้การหรือเปล่าครับยังไงครับมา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 ยังไงครับถอยแล้ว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 มายังไงครับโอ้โห
กำลังใจนะคะ
โอ้ให้กำลังใจให้กำลังใจครับ
ใจคะกำลังใจคนดี
โอเค โอ้โห
ในสองไหมรอบสองไหมคะ
พร้อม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 โอ้โห
ระวังล้มด้วยนะคะระวังล้มด้วยนะคะ
ในที่สุด ช้างก็เป็นฝ่ายชนะอีกแล้วนะเสียงปรบมือให้ช้างด้วยนะครับพี่คำเอกนะครั
ค่ะตบมือให้พี่น้องเอกนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่เข้าไปร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ค่ะขอบคุณน้องๆจากช่องเจ็ดสีด้วยนะคะ
บ
Okay, thank you very much everyone who joined us today. That is really amazing. Thank you once again.
นะถือว่าเราได้มาร่วมสนุกด้วยกันนะครับได้มาลงสนามนะครับมาสร้างสีสัน
เป็นประสบการณ์นะคะของการมาเที่ยวงานช้างเมืองสุรินทร์นะคะถ้าหากว่าได้มีโอกาสมาร่วมแสดงกับช้างนี่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ายิ่งเลยค่ะ